นี่คือพาสต้าของร้านเราที่เราทำอยู่ ร้านเราเนี่ยจุดเด่นคือสั่งปุ๊บค่อยทำเป็นหนึ่งหัวใจหลักของทางร้านที่เราเรียกว่าเส้นสด มีทั้งหมด 14 รูปแบบเราตั้งใจทำแม่งทุกเส้นเลย เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไม่กินสปาเกตตี้ได้ไหม จะตัดออกจากเมนูอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม เรากลับมาอยู่กับรายการ sauce เรื่องราวกินได้ เรามีช่องของเราเองแล้ว อย่าลืมไป subscribe กัน และเหมือนเดิมอยู่กับผมไอแทนแทนไร้เทียมทาน วันนี้เราอยู่ใน location ที่เรียกได้ว่า อย่างล้ำอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายพาสต้า พาสต้าคืออาหารอิตาเลียนอ่ะ แล้วมาอยู่ตรงสามเสนซอย 3 มันไม่ได้เป็นย่านนักท่องเที่ยว หรือมันไม่ได้เป็นย่านที่วัยรุ่นเขามากัน ร้านเนี้ยมาเปิดขายพาสต้าอยู่ตรงนี้ เราเชื่อไหม มันไม่ได้เปิดแล้วแบบ เฮ้ย อยู่คนละย่านผิดที่ผิดถิ่นแล้วจะเงียบ คือคิวยาวมาก ชื่อว่า Double O Pasta
Double O คือชนิดของแป้งมีโปรตีนและกลูเตนเนี่ยเหมาะสมที่สุดสำหรับการทำแป้งพาสต้า
ก่อนเข้าไปเราบอกก่อนว่าเชฟและเจ้าของร้านคนนี้ สิ่งที่พิเศษที่สุดจนเกิดเป็นเรื่องราวกินได้คือเขาอายุแค่ 20
ใช่ตอนนี้ผมอายุ 20
20
ครับผม
แล้วเราก็เข้ามาในร้าน Double O Pasta นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณ
โมนะฮะเป็นภาษาบาลีสระโอมอม้านอหนูไม่มีสระอะ
มีคำแปลไหมครับ
ความสงบ
ความสงบ
ครับ
เขาเลยเลือกมาอยู่ย่านที่สงบอย่างสามเสนตรงนี้ แต่ร้านได้ข่าวว่าไม่สงบ
ไม่ค่อย <laughs> ยุ่งมาก
คิวยาวขนาดไหนครับตอนนี้
ก็เต็มทุกวัน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ต้องจองล่วงหน้า มาเริ่มจากเราไปเรียน high school ใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียฮะได้คลุกคลีอยู่ในครัววันละ 8 ชั่วโมงมาตั้งแต่ตอนประมาณ 14 เริ่มออกหางานทำเพราะอยากได้ pocket money 14 ขึ้น 15 เนี่ยมันจะเป็นอายุที่ legal สามารถทำงานได้ เพื่อนๆทุกคนมันก็ออกหางานทำกันละ มันก็เป็นสิ่งที่จุดประกายให้ผมเนี่ยอยากจะไปหาอะไรทำบ้าง เพราะว่าผมคิดว่าตอนนั้นมันเท่ว่ะเดี๋ยวเราจะมาอยู่บ้านใช้ตังค์พ่อแม่เลย
ก็ไม่ใช่เออ
ไม่ ไม่เท่
คุณโมนาเนี่ยเขาไม่ได้เปิดร้านนี้เป็นร้านแรก นี่คือร้านที่ 2 ถูกไหมครับ
ใช่ครับ เป็น Executive Chef มาก่อน ชื่อร้านเก่าชื่อว่าร้านนาโอ นาโออยู่บนเครื่องบินใจกลางช่างชุ่ยเลยครับผม
เป็น fine dining ถูกไหม
fine dining หรูหราอลังการ ทุกงานที่ผมทำอะผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เพื่อความสนุก แต่ทุกงานที่ผมทำเนี่ยมันดันไปตรงกับหมวดหมู่อาหารหมดเลย เริ่มต้นจากไปขายปลาก่อน ตลาดปลาแผงปลาใหญ่ๆเลย เราก็มีหน้าที่ไปหยิบปลาไปหยิบกุ้งมาชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วถามลูกค้าจะเอาอะไรบ้าง จะไป fillet ไหมจะไปสับ หรือว่าจะแค่ขอดเกล็ดอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ จริงๆมันไม่สนุกเลยครับ มันเป็นอาชีพที่หนักที่สุด เหนื่อยเหนื่อยมาก ทำงาน 12 ชั่วโมง แล้วก็ปลีกตัวออกมา ทีนี้ได้ทำงานร้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นร้านเปลี่ยนชีวิต ร้านนี้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากเป็นบาริสต้า เป็นบาร์เทนเดอร์ เป็นเสิร์ฟ แต่ไม่ได้เป็นเชฟ
ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรกันครับ
เรากำลังจะมาทำโชว์ให้ดูว่าไอการที่เราจะขึ้นมาเป็นเส้นรูปร่างเนี่ยครับมันเริ่มจากอะไร มีแป้งละเอียดแป้งหยาบเกลือไข่ แล้วก็น้ำมันบ่อยๆเบาๆ5อย่างรวมกันเป็นแป้งพาสต้าซึ่งกว่าเราจะทำให้มันออกมามี texture ที่เสถียรความกรึบความกรุบความหนึบอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ผ่านการทดลองมา แม้ว่าคุณจะเห็นสูตรไป ใช่ว่าจะทำเองได้เสมอไปปัจจัยมันมีหลายอย่างความชื้นเบอร์ของไข่
อืม
อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้นต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำบ่อยๆ
อืม
จุดเปลี่ยนเลยเนี่ยคือเริ่มเบื่อกับข้าวที่แม่ทำแล้วเราก็เริ่มจะสรรหาทำก็ลองทดลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นเมนูแรกที่ทำก็น่าจะเป็นสเต็กง่ายๆ
อืม
ที่มันเป็นการจุดประกายผมนั้นน่าจะเป็นคำชมของเพื่อนที่บอกว่าแม่งอร่อยดีว่ะ บวกกับการฝึกทำเองที่บ้าน บวกกับการไปเป็นเชฟผู้ช่วย เลยกลายเป็น skill ติดตัวโดยบังเอิญโดยปริยาย มีอยู่วันหนึ่งเชฟออกกระทันหัน
อืม
ร้านยุ่งมาก คนก็แห่กันมา แล้ว booking เย็น
อืม
ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีใครมาทำ ลูกพี่ผมบอกเข้าครัวไปเลย
เขารู้ไหมว่าเราทำอาหารเป็นอยู่แล้ว
เขารู้อยู่แล้ว แต่เขาเหมือนแบบยังไอเด็ก 16 นี่มันจะทำได้หรือเปล่า มันจะเอาอยู่หรือเปล่า แล้วว่าด้วยความจำเป็นเราเลยถูกถีบเข้าไปอยู่ในครัว
อืม
ก็ตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มฐานะการเป็นเชฟมาเรื่อยๆ ตอนอายุ 16 จนปีถัดไปผมได้ขึ้นเป็น head chef ของร้านนั้นเลย คุมกระบวนการผลิตอาหารทั้งหมดของร้านนั้น ช่วงนั้นอายุ 17 เนาะตำแหน่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบสูง แต่อีกขาหนึ่งก็มีการเรียนอยู่ ผมเลยตัดสินใจว่าตอนนั้นผมเรียนครึ่งเทอมม.6 ผมคิดเลยว่าเอาใบไปก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไรต่อชีวิตเลย
อืม ไม่มีประโยชน์
ออกครับ ไม่จบม.6 แล้วก็ไปลงเรียนทำอาหารแทนเรียน Cordon Bleu วางไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าอยากจะเข้าถึงเมนูของคำว่าพาสต้า คืออย่างเราทานข้าวมันไก่เรามีร้านประจำเรามีไปทานก๋วยเตี๋ยวเรามีร้านประจำเราไม่มีร้านโปรดไปทานพาสต้าเพราะว่าเราต้องไปกินร้านอิตาเลียน ซึ่งเช็คบิลออกมาหมดตัวกันทุกคน เนื่องจากมาได้ที่ที่มันเป็น community zone เนี่ยฮะเราก็อยากจะทำให้มันดีแล้วก็ราคาเนี่ยมันเข้าถึงง่าย แล้วก็เราไม่ต้องไปหมดตัวอะไรขนาดนั้น
เออ
เมนูหลักๆ ในร้านเราไม่มีจานไหนเกิน 270 บาท ไปเรียน Cordon Bleu เรียนไม่รอดฮะ เรียนได้แค่1เทอม เนื่องจากตอนนั้นเริ่มทำงานเป็นเชฟ เข้าไปสาย professional จริงจังแล้ว คนที่เราเรียนอยู่ในคลาสเดียวกันเป็นพวกที่no basic มาเลยมาเริ่มจากศูนย์
เพราะมันเป็นโรงเรียนทุกคนก็ต้องเริ่มจาก beginner
ผม ใช่ ผมเลยรู้สึกว่าผมแปลกแยก เวลาแบ่งคลาสคลาสตอนเช้าเป็นทฤษฎี 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงหลังเป็นปฏิบัติเนาะ ปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะให้โจทย์มาวันนี้ทำ5เมนูอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เข้าไปเรียน คือผมทำเสร็จตั้งแต่ 40 นาทีแรก แล้วก็เพื่อนๆยังหั่นผักอะไรอยู่เลย งานเราผ่านหมดจนผมออกไปกินข้าวมาหนึ่งมื้อแล้วกลับมา
แล้ว
เป็นอย่างนี้ประมาณ 6 เดือน ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะหาอะไรที่ท้าทายมากกว่านี้แล้ว
อ๋อไอ้คำว่าไม่รอดเนี่ยไม่ใช่เขาสอบไม่ผ่านนะไม่รอดเขาคือเวลาเขาเหลือเยอะจนเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียเวลาละกันมัน
ไม่ท้าทายแล้ว
คือไม่ท้าทายละ
ผมเลยเอ้ยมันถึงเวลาที่ประสบการณ์ความรู้ข้อมูล skill ที่เราสะสมมาประมาณ 3 ปีเนี่ยถึงเวลาที่มันจะต้องมาโชว์ของแล้วมันมีปัจจัยคือคำว่าไอเชฟอายุ 17 เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถไปหาตังค์ได้ในร้านที่เป็นระดับ world class หรือว่าในร้านที่เป็นระดับ profession ที่สูงขึ้นไปอีก
มืออาชีพ อ่า
เลยอยากจะเก็บประสบการณ์เพิ่ม โดยที่ลงกลับมาลองในพื้นที่ที่เป็นบ้านของเรา แต่ว่าเป็นการทำงานในระดับ world class อยู่ ใส่เกลือลงไปแล้วผสมไข่ไปแล้วทีนี้พอตอนนวดเนี่ยเราจะใส่น้ำมันไปนิดนึงไม่ให้มันติดมือนิดเดียว
อืม
จากซิดนีย์บินมาไทยมาเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารในเมืองไทยแล้ว แล้วมันก็จะมีการก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายโอกาสที่มาล่าสุดก็คือ
ใช่ใช่แต่ตอน
มีคนมาชวนไปทำที่ช่างชุย เราก็เลยไปจับพลัดจับผลูเขาเรียกจับพลัดจับผลูโผล่ไปอยู่บนเครื่องบิน
โผล่ไปอยู่บนเครื่องบินแต่ process ในการไปโผล่ไปเครื่องบินเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย ผมก็ต้องรวมทีมทำ project proposal ทำ business plan อะไรทุกอย่างใช้เวลา
เสนอ ครับ
6 เดือนในการยื่นเรื่องขอทำร้านบนเครื่องบิน ออกมาเป็นในรูปแบบว่าจ้างบริหารแล้วผมเป็นexecutive chef
อ่ะ
ในร้านนาโอแล้วก็เป็นจุดที่สร้างชื่อได้ในระดับหนึ่งเลยว่าณจุดนั้นผมได้ขึ้นมายืนเป็น executive chef แล้วได้ ทำอาหารจากใจผมที่คิดเองทำเองกลั่นออกมาเอง ช่วงที่ทำอยู่ก็มีโอกาสไปแข่ง Iron Chef ก็ชนะมา Success กับตัวเองอีกขั้นหนึ่งเป็นโปรไฟล์ที่ดีมากๆกับการเป็นเชฟ ใช้
นวด
แรงพอสมควรครับการที่จะทำให้เนื้อมันเข้ากัน
ทำไมไม่ใช้เครื่องนวดแป้ง
เพราะว่าด้วยความ เป็นร้านที่เราอยากจะให้มันเป็น homey
อ่า
แล้วเราไม่ได้ทำปริมาณ mass ขนาดเสิร์ฟ100คน
อ่าอ่า
เราทำเสิร์ฟขนาด 20 คน
อ่า
เพราะฉะนั้นเรามีเวลาใส่ใจในการ
อืม
ทำด้วยมืออีกอย่างหนึ่งคือผมคิดว่ามันได้จิตวิญญาณดีว่ะ เราใส่ความตั้งใจลงไปทุกแรงที่นวดลงไปมันออกมาจาก ข้างใน
แล้วทำไมจาก ประวัติความโชคโชนต่างๆมาลงที่พาสต้านะปัจจุบันตรงนี้
หลังจากที่เราสร้างวีรกรรมมาอย่าง
โชคโชน
เร่าร้อนก็มาเจอกับงานหินนะฮะ
เมื่อก่อนเรียกว่าเมื่อก่อนเราอยู่หลังครัวอย่างเดียววันนี้มาเจอบริหารเจออะไรด้วยถูกไหม
ใช่ใช่แต่มันก็เป็นปัญหารองเพราะว่า
อืม
นาโอทำอาหาร futuristic ทำอาหารหลุดโลกโลกแตก มีอาหารหลายตัว เมนูคิดมาเป็นร้อย มีหลายจานที่คอนเซปต์เปรี้ยงๆปังๆ แต่ว่าไม่สามารถสื่อออกไปให้ครบถ้วนได้ติดองค์ประกอบหลายๆอย่าง เพราะว่าตัวเซตอาหารเนี่ยเยอะไปอาหารทั้งหมด 20 อย่าง มีกระบวนการเล็กๆ มากมายประมาณ 500 กระบวนการก่อนที่จะออกมาเป็นอาหารคอร์สนั้น
เออ
จนไม่ได้โฟกัสกับ core ของมันจนไม่สามารถทำให้จานหนึ่งจานออกมา perfect อย่างที่เราคิดได้ เพราะว่าเราเอาเวลาไปโฟกัสกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ผมเลยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราอยากจะโฟกัสกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วทำให้มันไปสุดฝั่งฝันสักที พอนวดไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะโปรตีนมันจะรัดตัวกันสูงมากแล้วมันจะไม่สามารถนวดต่อได้เพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะนวดจังหวะพัก
อืม
จนกว่ามันจะรวมมันเป็นเนื้อเดียวอย่างโดนี้ นวดพักนวดพักสัก3รอบแล้วมันจะ
อืม
ออกมาได้ประมาณนี้หลังจากนี้ เราจะมาลองขึ้นจากโดนี้ฮะ
อืม
เรามารีดออกมาเป็นเส้นดูสรุปรวมๆเลยก็คือจากการที่เราทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราอยากจะมีเวลาโฟกัสกับอะไรอย่างหนึ่งแล้วทำให้อย่างนั้นน่ะมันดีทำให้สิ่งนั้นมันชูศักยภาพของตัวมันเองให้ได้ถึงที่สุดเราก็อยากจะมีห้องทดลองเล็กๆของเราเนี่ยผลิตคิดสูตรทำแป้งทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเป็น handmade ทุกอัน
อืม ได้มาโฟกัสอย่างที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้อะครับสุดท้ายแล้วเราได้อะไรออกมา
คิดว่าได้ความสุขกลับมาตอนที่อยู่ร้านอาหารเราทำเพื่อลูกค้าแต่ว่าตอนที่เราทำร้านของตัวเองเราทำเพื่อความสุขของเราเองเมื่อเรา มีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยลูกค้าจะรับรู้ได้เอง
อืม
โดยที่ผมไม่ต้องไปสนองนิดอะไรลูกค้าใดๆเลยผมแค่สนองนิดตัวเองในการที่ผมต้องจะทำสิ่งนี้ออกมาให้ดีที่สุดเนี่ย
อืม
พอมันได้ออกมาดีที่สุดแล้วเนี่ย ลูกค้าจะเป็นผลพลอยได้ต่อความสุขนั่นเองของตัวผม
อืม
เฉพาะตรงหน้าผมเนี่ยมีเส้นพาสต้าทั้งหมด 14 ชนิด สมมติลูกค้ามากินเลือกได้เลยว่าอยากกินอันไหนใน 14 ชนิด
ใช่ครับใช่นี่ก็เป็นจุดเด่นจุดหลักของร้านเรา ที่ร้านผมจะมีลูกค้าอยู่ประมาณ2แบบคือขอสปาเกตตี้หน่อยกับขอพาสต้าหน่อยสปาเกตตี้เนี่ยเข้าใจแต่พาสต้าเนี่ยไม่เข้าใจเพราะว่าคำว่าพาสต้าเนี่ยมันมี100ชนิดคำว่าพาสต้าแปลว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ถ้าเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณบอกว่าก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงเนี่ยเขาก็ทำยากแต่ว่าเราพยายามจะลบภาพนั้นเข้าไปแล้วก็ใส่ข้อมูลไปให้ลูกค้าให้รับรู้ได้ถึงสิ่งที่คุณกำลังพูดคำว่าพาสต้าเนี่ยมันคือก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วผมมีให้เลือกหลายเส้นมากๆแต่ละเส้นมีชื่อแตกต่างกันไปแต่ว่า
ทำไมครับ กันไป
base คล้ายกันหมดเลยอันนี้ชื่อว่า gnocchi เป็นตัวเดียวที่มีมันบดผสมอยู่ด้วยอันนี้ชื่อ farfalle ครับผมเป็นทรงโบอันนี้ gnocchetti เป็นทรงคล้ายๆคองแครง
ครับ
อันนี้เรียกว่า campanelle เป็นทรงคล้ายๆดอกกุหลาบ gemelli เป็นทรงคล้ายๆโซ่ paccheri เป็นหลอดกลม lorighittas เป็นทรงโซ่กลมอันนี้เรียกว่า garganelli คล้ายๆ penne แต่ว่ามีรอยหยักอยู่ข้างบนด้วยส่วนอันนี้คือ pappardelle pappardelle เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของเรา ข้างบนเป็นสปาเกตตี้ไม่ต้องสั่งอันนี้เป็นเฟตตูชินี่
อ่า
อันนี้เราทำราวิโอลี่ที่เราใส่ไปเป็นไส้ลิ้นวัวตุ๋น
อืมอันนี้เป็นไส้อะไรครับ
อันนี้เป็นไส้เห็ดครับซึ่งรูปทรงจะแตกต่างกับราวิโอลี่ตัวที่เรากำลังทำนี้เรียกว่า sacchetti จริงๆร้านนี้ base จากอิตาเลียนแต่ว่ารสชาติจัดจ้านถูกปากผมมากกว่า
คนไทย
เฮ้ยแต่ที่ผมตื่นเต้นเลยนะนี่ก็ไม่เคยกินนี่ก็ไม่เคยกินผมจะได้กินกี่ชนิดครับเนี่ย
นิดฮะ สัก 5-6 จานนะครับ
เฮ้ยอ่ะมาจัดเลยครับ
สำหรับตัวเราเองถือว่าสุดหรือยังกับอาหารชนิดนี้
ยังฮะยังครับผมอยากทำให้มัน100ชนิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไหนๆเราก็เป็นพาสต้าเนี่ยเราอยากมี เส้นที่เป็นหน้าตาของร้านเราเองแล้วก็ตั้งชื่อมันเป็นชื่อร้านเรา
เราจะเริ่มจากเส้น จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร เมื่อกี้เขาบอก เส้นพาสต้าคือดีมากอะแบบ เขามีรสมือในการผัดที่ดี นี่ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน
ค่อยไปย้อนดูเอา
คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าใน YouTube เนี่ยมันกดเลื่อนกลับไปดูได้
พอดูเมนูเนี่ยจะถอดใจแล้วฉันไม่รู้จักทำยังไงรูปก็ไม่มีให้ดู
เออทำไมแล้วทำไมเราไม่ทำรูปเหรอพี่
อย่างแรกเลยผมหารูปสวยๆไม่เจอ
<laughs> อันนี้ปัจจัยหลัก
ใช่แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือชอบอธิบายให้เขาจินตนาการถึงภาพมากกว่าผมจะไม่ให้คุณเปิดรูปจาก
อื ม
Instagram จะเอาจานนี้จะเอาจานนี้แต่คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังสั่งอะไรมีหลายครั้งที่สั่งจากรูปแล้วมาไม่ทานเพราะว่าเอ้ยผมไม่กินเนื้อผมไม่กินกระเทียมผมเลยไม่แนะนำให้สั่งจากรูปครับ
เออ
เฮ้ยร้านนี้มันพาสต้าอร่อยว่ะ
เขาขายพาสต้าพี่
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เรียกอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น garganelli กับ tomato reduction
วันนี้แค่จำชื่อเส้นกูก็อิ่มแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้และข้างบนนี้สามารถไปทานเข้าคู่กับ sauce ได้ sauce ของทางร้านเราตอนนี้มีอยู่ 12 แบบก็จะมี base หลักๆอยู่ 3 อันคือมีครีม base มีมะเขือเทศ base แล้วก็เป็นผัดแห้งก็ mix and match ได้ไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่ากับตัว sauce เพราะว่าเข้ากันอยู่แล้วครับ
เฮ้ยนี่คือสูตรของคุณเองหมดเลยเหรอ
เอาละ
ใช่จริงๆเราไม่เรียกว่าเป็นอาหารอิตาเลียนมันเป็นรสชาติที่มี base คล้ายคลึงมาจากอิตาเลียนแต่ว่าจริงๆแล้วมันถูก modify มาให้ถูกปากตัวผมมากกว่า
เหรอแล้วคุณไปเอาสูตรมาจากไหนเอ้ยนี่มันอร่อยทุกอย่างเลย
ชอบถามผมกันว่าเรียนจบอะไรมาอะไรเงี้ยฮะ ไปเรียนสูตรพาสต้ามาจากไหน
อืม
เรียนทำอาหารมาจากไหนจริงๆแล้วไม่ได้เรียน
อืม
skill ต่างๆที่ได้มามันได้มาจากการทำงานโดยตรงแต่ว่าผมไม่เคยเสียใจกับการที่ผมไม่ได้เรียนเพราะว่าสิ่งที่ผมได้รับมาจากการทำงานมันมากมายกับคนที่ตอนนี้อายุเท่าผมยังเรียนไม่จบกันเลย
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวกินได้ของ Double O Pasta และเชฟที่อายุน้อยมากๆ 20 เท่านั้น เป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจจริงๆ เพราะเขารู้จุดยืนเขารู้ความชอบของตัวเองได้เร็วมาก จนออกมาเปิดเป็น Double O Pasta และอย่าลืมติดตามรายการ sauce เรื่องราวกินได้ อย่าลืม Subscribe Channel ของเรา อย่าลืมติดตามแฟนเพจ iTan ทันริทันใน Facebook ติดตาม Instagram iTan นะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับขอบคุณครับเจสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ